พระโอวาทธรรมหลวงปู่ขาว อนาลโย อันหนึ่งสมถะ อันหนึ่งวิปัสสนา มันถูกกับจริตอันใด การภาวนา มันสบายก็ให้เอาอันนั้น ถ้ามันถูกกับจริต ก็สงบสบายไม่ฟุ้งซ่านไปที่อื่น จิตรวมอยู่นั่นแหละ มันถูกนิสัย ครั้นมันไม่ถูกนิสัยแล้ว นึกพุทโธหรืออันใด มันก็ฟุ้งซ่าน หายใจยาก หายใจฝืดเคือง หมายความว่ามันไม่ถูกกับจริตของตน อันใดมันถูกจริต มันก็สบายใจ ใจสว่าง จิตไม่ฟุ้งซ่าน เบื้องต้นใครเอาอันใด ต้องเอาอันนั้นเสียก่อน พิจารณาอาการ 32 นี้เรียกว่าวิปัสสนา เรียกว่าค้นคว้าเมื่อเราบริกรรม พุทโธหรืออะไรก็ตาม บริกรรมแล้วมันไม่สงบ เราต้องค้นคว้าหาอุบาย มันเป็นการอบรมกัน มันเป็นเรื่องปัญญา จิตไม่สงบ เราต้องพิจารณาให้มันสงบ มันไม่สงบแล้ว มันก็ไปทางอื่น ไปสู่อารมณ์อื่น เราต้องเอามันมาปลอบโยน ค้นคว้าให้มันพิจารณา ผม ขน เล็บ ฟัน หนัง ไปสุดตลอดให้มันครบอาการ 32 ใช้สัญญาค้นไป ค้นไป ไม่ให้มันไปที่อื่น ค้นไปบางทีมันลงความเห็นตามเรื่องปัญญา เราค้นไปว่าไป มันมีความเห็นตามแล้ว มันก็สลดสังเวช